มิสแกรนด์
แบมไพลินแน่นอน
ระนองสองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ไพลินวงศา
นั่นไง คือไม่มงก็คือจะงงมาก สมมงทุกประการจริงๆ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการประกวด Miss Grand ระนอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมหลังจากที่มีกระแสดราม่ามากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ พี ดี นะครับผมจนถึงขั้นจะต้องมีการเปลี่ยนมือ พี ดี กันแบบกระทันหันเลย แต่ พี ดี คนนี้ที่เข้ากลับมาทำก็บอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับผมมีเวลาแบบแทบจะไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่สามารถจัดงานประกวด Miss Grand ระนองออกมาได้ปังมากๆจริงๆและสาวงามนะครับผมที่สามารถคว้ามงมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ไปได้สำเร็จนะครับผมนั่นก็คือนักร้องสาวเจ้าของบทเพลง หนึ่งร้อย ล้านวิว อย่างแบมไพลินนั่นเองครับทุกคน ซึ่งเธอนะครับก็ทำผลงานได้ดีมากๆในทุกๆรอบเลยนะครับทุกคนในการประกวดมิสแกรนด์ระนองในครั้งนี้ครับบอกเลยนะครับผมว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมสาวน้อยอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้นะครับมีความสามารถหลากหลายรอบด้านเลย ทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จักเธอกันดีนะครับผมกับเจ้าของบทเพลงบอแมนละขอทาลาบอตังกาลาเสียใจให้เก็บเอาคืนไป กับเพลงบอต้องการเสียใจนะครับหนึ่งร้อยล้านวิวที่บอกเลยว่าดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็ road to มานานและสำหรับการที่จะมาประกวดบนเวที Miss Grand Thailand นะครับผมซึ่งในที่สุดเธอก็มาจริงๆทุกคนและผลงานของเธอนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบ Opening รอบชุดราตรีนะครับหรือรอบการร้องเพลงรอบ Grand Voice ต่างๆเนี่ยเธอก็ทำผลงานออกมาได้ดีมากๆทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเธอเหมือนเป็นนางงามที่ม้วนเดียวจบแล้วมงจริงๆครับเราบอกเลยนะครับผมว่าเธอคนนี้จับตามองไว้ให้ดีเลยแบมไพลิน ซึ่งเธอจะเป็นตัวแทนของ Miss Grand ระนองนะครับในการประกวดบนเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสี่ นี้ขึ้นแท่นตัวเต็งควีนภาคใต้แบบไม่ยากเลย ทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับกับแบมไพลินมิสแกรนด์ระนอง คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ